Don't go away, please stay by my
วันนี้ จะได้คุยกันเรื่องของ ฮอร์โมนไข่น้ำผึ้งเพื่อสุขภาพนะฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพ ซึ่งก็ ประกอบไปด้วยไข่ไก่นะฮะน้ำผึ้ง แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็แป้งข้าวหมากนะครับ สี่ส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพได้ซึ่งฮอร์โมนไข่เพื่อสุขภาพนี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับต่อสุขภาพของของพวกเรา ประโยชน์ประการแรกก็คือจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะฮะแล้วก็มี ความต้านทานมีภูมิต้านทานสูงนะครับแล้วก็ทำให้ เซลล์ในร่างกายเรานี่นะครับเรียงตัวเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ทำให้ เขาเรียกอะไรนะธาตุอาหาร ซึ่งจากการที่ทางห้องแลบเขาได้วิเคราะห์ว่าฮอร์โมนไข่เนี่ยมันมีธาตุอาหารเยอะแยะมากนะมีธาตุไนโตรเจนโพแทสเซียมธาตุฟอสฟอรัสนะมีธาตุแมกนีเซียมแคลเซียมธาตุแมงกานีสมีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีมีธาตุโบรอนและมีกรดต่างๆโดยเฉพาะกรดฟูวิกซึ่งเป็นกรดสร้างชีวิตนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ เรารับประทานเนี่ยออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ มีเปรี้ยวๆแล้วก็มีหวานนะเพราะความหวานจากน้ำผึ้งนะแล้วก็เราใช้ นมเปรี้ยวเนี่ยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้เอาไปย่อยไข่ เราใช้แป้งข้าวหมากเนี่ยนะเป็นยีสต์เป็นเชื้อราเนี่ยเอาไปย่อยไข่ แล้วก็ใช้น้ำผึ้งหรือน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลเท่ากับไข่เนี่ยเอาเป็นตัวพลังงานนะเพราะฉะนั้นไข่ไก่เนี่ย หนึ่งกิโลประมาณสักสิบห้าฟองถ้าเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าเป็นเบอร์สองเบอร์สามก็เป็นสิบหกฟองเบอร์สามก็สิบเก้าฟองเบอร์เบอร์ห้าก็อาจจะยี่สิบกว่าฟองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมันมีประโยชน์หลาย แปดปีที่เราค้นพบ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่เราค้นพบนะฮะ มันทำให้คนที่กิน ทั่วประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศในในโลกเรานี่เขาก็ทำกินนะฮะ เมื่อเมื่อกินแล้วเนี่ยก็ทำให้แข็งแรงนะหายโรคหายภัยแล้วก็ไม่ป่วยง่าย เสร็จแล้วก็โรคต่างๆที่ยังไม่เป็นเนี่ยมันก็ป้องกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมาเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลนะของสาธารณสุขเราว่าเราอยากให้คนไทยสุขภาพดีเราก็ทานอาหารเสริมตัวเนี้ยที่เราหมักเองเนี่ยเราหมักเองเนี่ยนะฮะบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะหมักตั้งเดือนนะฮะ นะ ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะมันมีความ เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง กลายเป็นของสุก จากที่ไข่ดิบๆพอเราหมักไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยไม่มีเชื้อโรคเลยนะจากการที่พิสูจน์ในห้องแลบนะเชื้อโรคก็ตายหมดมันเป็นกรดเปรี้ยวๆเนี่ยมันก็ฆ่าเชื้อโรคหมดแล้วมันก็จะไม่ใช่เป็นของดิบอีกต่อไปเป็นของที่เป็นกรดเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ ไม่มีเชื้อโรค แล้วก็ไม่ต้องไปทำให้สุกอีกถ้าทำให้สุกก็จะหมดความเป็นอาหารที่มีประสิทธิภาพสูงมันก็จะกลายเป็นไข่ที่ไม่ได้มีจุลินทรีย์ไม่ได้มีไบแมคโครไบโอติกที่ไปช่วยร่างกายแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเราก็จะกินดิบกินอย่างเงี้ยกินที่หมักเป็นของเปรี้ยวๆแล้วเงี้ยก็กินวันละช้อนชาวันละช้อนชาวันละช้อนชา เช้าขึ้นมาก็ช้อนชาหนึ่งก็ดื่มน้ำตาม ถ้าหกสิบอายุหกสิบขึ้นไปก็ก่อนนอนอีกหนึ่งช้อนชาแล้วก็ดื่มน้ำตามนะฮะ แล้วถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะรอความชรานะเราก็จะไม่ป่วยโรคที่เป็นอยู่ก็จะหายไปโรคที่หายแล้วที่เราค้นพบก็จะมีมะเร็งเม็ดเลือดนะคุณเฉลิมไทยะที่พรานกระต่ายกำแพงเพชรโรค เอส แอล อี ภูมิแพ้ตัวเองคุณชาลิสาหมื่นเร็วที่อำเภอเชียงแสนเชียงรายนะฮะโรคเอสที่หายเลยคุณบุญมาที่หมู่สิบสองตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็โรงพยาบาลเชียงแสนก็จำหน่ายเลยหายเลยนะฮะโรคหัวใจโตคุณ ที่อยู่ที่ศรี ยโสธรกินแล้วหายเลยนะฮะก็เป็นโรคที่หัวใจหัวใจรั่วนะฮะ คุณ ที่อยู่ ที่อยู่ที่ฉะเชิงเทรากินแล้วบอกว่ามันปิดเองลงในเว็บไซต์อยู่นะคนที่หัวใจเต้นผิดปกติคุณมณีเผ่าโสภาที่ เนินมะปรางพิโลกกินแล้วก็หายนะแล้วก็คนของเรานะพ่อ นพรัตน์ได้แนะนำลุง ลุงสุนทรนะ กินแค่สองอาทิตย์นะตอบลูกหมากโตหายเลยเขาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนี่คนที่เราที่มาเรียนที่โรงเรียนเราบางคนที่มาเรียนที่โรงเรียนเรานี่หลายคนจะประสบความสำเร็จแล้วนะคนทั่วประเทศดังที่กล่าวแล้วกินแล้วดีวิธีวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะเราจะใช้ไข่เนี่ยนะมาทุบนะทุบใส่โหลนะครับเนี่ยนะเราก็ทุบอย่างเงี้ยดูนะให้ท่านดูนะง่ายๆมากนะทุบใส่แล้วก็แล้วก็เอาเปลือกเนี่ยนะไปใส่ในครกนะเราก็จะทุบไข่นะแล้วก็เนี่ยทำง่ายๆนะเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์จะช่วยกันไปตำให้ดูนะเนี่ยเราก็ทุบสิบห้าฟองเราก็ทุบไปเรื่อยๆนะ มันมันง่ายเหลือเกินนะอะไรเราทำเนี่ยนะ อ่า สูงไปหน่อยนะสูงไปหน่อยนะเออ อาจจะง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ยากอะไรนะ ก็ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามันง่ายๆอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือ ทางการแพทย์นะคุณหมอ อ่า คุณหมอท่านหนึ่งนะท่านแนะนำผมนะท่านบอกอย่าใช้เครื่องปั่นก็ได้อาจารย์ผมถามว่าทำไมไม่ใช้เครื่องปั่นท่านบอกว่าเครื่องปั่นเนี่ยมันเกิดอำนาจแม่เหล็ก เกิดอนุมูลอิสระท่านก็บอกใช้ครกนะครับอันนี้เราก็ล้างไข่ให้สะอาดซะก่อนนะแล้วไปตากแดดเรียบร้อยแล้ว นี่เราตากแดดแล้วนะครับไข่นี่ล้างทีละฟองแล้วก็ตากแดดนะครับพอตากแดดแล้วเราก็ สักประมาณสักครึ่งวันนะตากแดดประมาณครึ่งวันนะฮะแล้วเราก็เอามาทุบอย่างเงี้ยนะฮะนี่เราก็ประมาณสัก สิบหกฟองนะครับสิบหกฟองนี่เป็นไข่ที่ได้หนึ่งกิโลนะฮะเราก็มาทุบ ทุบเช่นนี้นะครับนะทุบเสร็จแล้วเราก็ เอาเปลือกไปรวมอย่างนี้นะครับง่ายๆเลยนะเอาเปลือกไปรวมนี้ อ่าพอเปลือกรวมแล้วก็ นะเดี๋ยวทำอะไรต่อไปนะก็คือเราก็จะใช้ผสมตัวอื่นลงไปนะ นะนี่เห็นไหมท่านเห็นไหมฮะว่าง่ายขนาดนี้ เราจะไปเราจะเอาเอาตัวนี้ไปตำเลยนะครับนะเราจะไปตำนะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูขั้นต่อไปนะเราจะเอาน้ำผึ้งเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยนะ นะ น้ำผึ้งนี่ใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะง่ายง่ายเห็นไหมเห็นไหมดูการทำของเรามันจะง่ายมากใส่น้ำผึ้งลงไป นะครับ ขวดหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่งนะ เราก็ใส่ลงไป เปลือกที่เราตำเมื่อกี้เดี๋ยวกำลังเอาไปตำอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาใส่รวมกัน อ่าอันนี้ จะเห็นว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ มันง่ายมากๆนะฮะที่ที่เราจะทำตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอา นมเปรี้ยวเนี่ยนะครับใส่ไปขวดหนึ่งนะฮะ นมเปรี้ยวยี่ห้อใดๆก็ได้ มันจะมีแลคโตบาซิลัสนะฮะแบคทีเรียที่ช่วยย่อยไข่เราก็ใส่ลงไปนะฮะใส่ลงไป นะฮะเสร็จแล้วแป้งเนี่ยให้เราบี้แล้วก่อนนะฮะ แป้งนี่เราใช้ ถ้าเนี่ยก็ประมาณก้อนเล็กๆขนาดนี้พอแล้วนะฮะถ้ามันก้อนใหญ่เราก็บี้เป็นสี่ส่วนอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเราก็เทลงไป เนี่ยเราก็บี้ให้ละเอียดอย่างเงี้ยนะฮะบี้ให้ละเอียดเลย เดี๋ยวเราพวกเราจะได้กินหลายคนเลยพี่น้องชาว ตำบลเรานะนาทุ่ง เป็นอสมเป็นพี่น้องที่ทำมาส่งเยอะแยะเนี่ยนะเราจะได้ทานเนี่ยเราก็เทไปนะเทแป้งข้าวหมากลงไป อ่าเราก็เทลงไปอย่างเงี้ย เปลือกได้ย่างเอาเปลือกมานะครับอ่าท่าน ได้เปลือกแล้วก็มาเลยนะฮะอ่ากำลังตำนะครับกำลังตำเปลือกนะ อ่าตอนนี้กำลังตำเปลือกอยู่นะ ผมลืมเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบนะนายแพทย์เสนี ณ นคร ท่านบอกให้ตามอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าเครื่องปั่นเนี่ยมี อนุมูลอิสระนะครับก็ใช้ใช้ครกตำเนี่ยมันจะไม่เกิดอำนาจแม่เหล็กแล้วมันไม่มีอนุมูลอิสระดีนะครับ นี่ท่านถ้าหากว่าท่านจะยังใช้เครื่องปั่นอยู่นะ เอ่อก็ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเราหมักตั้งเดือนนะครับอนุมูลอิสระก็หมดไปเหมือนกัน อันนี้ก็เพียงแต่ว่าเป็นข้อดีที่ว่า ทางนายแพทย์ท่านแนะนำเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปหาเครื่องปั่นอะไรให้ยุ่งยากนะครับอ่าตอนนี้ก็มาแล้วครับอ่าเราก็เอาเอาตักเลยนะตักตักเปลือกใส่นะ วิธีการก็ง่ายนะครับ เราก็ตักเปลือกมาใส่ ไอตอนที่เราหมักเนี่ย เราให้เปลือกเขาไป ไปทำให้ความเปรี้ยวความคาว ความหวาน ความขมรสชาติต่างๆเนี่ย ให้เขาไปปรับรสชาตินะฮะให้ให้เปลือกเนี่ยนะครับไปไปทำให้รสชาติมันมันได้ที่นะครับ ทำให้รสชาติมันได้ที่ เนี่ยนะสีก็สวยด้วยนะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากัน อ่าคนให้เข้ากัน เมื่อเราคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะเป็นอันว่าใช้ได้ พอเป็นอันว่าใช้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ กระดาษทิชชู่หรือหรือหรือผ้าที่สะอาดนะครับเราจะใช้กระดาษทิชชู่ที่สะอาดหรือผ้าที่สะอาดนะฮะ ทุกครั้งที่เราคนเช้าเย็นตลอดหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะต้องใช้ ผ้าจะดีกว่าผ้าผ้าชุบน้ำให้หมาดๆนะฮะแล้วเราก็เช็ดขอบขอบภายใน เพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อรานะเราเช็ดทุกวันเช้าเย็น เราเช็ดทุกวันเช้าเย็น นะฮะ แล้วรักษาความสะอาดให้ดี วางไว้ที่ในวางไว้ในที่ร่ม วางไว้ในที่ร่ม ที่ลมผ่านสะดวกเป็นเวลาหนึ่งเดือน ฝาก็ปิดธรรมดา นะ ฝาก็ปิดธรรมดา นะฝาปิดธรรมดา นะปิดสักรอบเดียวก็พอนะรอบเดียวก็พอ นะ แล้วถ้าหากว่า บางคนก็มีมีผ้าขาวบางมีพลาสติกลองก่อนก็ได้แล้วเอาฝาครอบลงไปปิดสักรอบเดียวก็พอ พอถึงช่วงเช้า นะครับวางไว้ในวางไว้ที่โล่งๆที่ในบ้านเราที่ลมผ่านสะดวกพอถึงตอนเช้าเราก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วเราก็คนนะฮะก็คน พอคนเสร็จแล้วคนประมาณอย่างน้อยหนึ่งนาที อย่างมากก็ อาจจะบางคนบอกดูทีวีไปชั่วโมงก็คนทั้งชั่วโมงมีไหมก็บอกมีแล้วของเขาอร่อยไหมเขาก็บอกเขาอร่อยคนคนนาทีเดียวอร่อยไหมก็อร่อย มันก็คนเอาเปลือกขึ้นมามันก็ขึ้นอยู่กับว่า น้ำผึ้งต้องดีต้องใหม่ไข่ต้องใหม่ต้องล้างสะอาดต้องไม่มีไข่เสียเลย อ่านมเปรี้ยวต้องต้องใหม่อยู่ในอายุแล้วก็แป้งข้าวหมากต้องใหม่ต้องไม่ไม่เสียไม่ไม่เป็นเชื้อราเนี่ยของเราดีแล้วเราก็หมักไปเดือนหนึ่งคนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็ปิดฝา ตอนเย็นก็เปิดฝาแล้วก็คนแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็ปิดฝา หนึ่งเดือนก็ทำเช่นนี้พอครบเดือนแล้วก็กรองเราก็กรองเอาเปลือกมันออกเอาเอาเอา เอาเอาเอาเปลือกมันออกนะใช้ผ้าขาวบางใช้กระชอนแล้วก็กรองเอาน้ำมาก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ที่มีลักษณะเช่นนี้ ฮอร์โมนไข่ที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับที่เรารับประทานนะเหมือนเหมือนที่พวกเราทำนะที่พวกเราเรียงเป็นขวดนะนะนี่เป็นของพี่น้องที่ทำเห็นไหมฮะสีไม่ไม่ว่ากันจะสีนี้สีนี้ไม่ว่ากันนะฮะ ทานรสชาติไม่เหมือนกันไม่เป็นไรขอให้ มันไม่บูด ถ้าบูดก็เน่าก็คือให้รดต้นไม้ไปซะถ้ามันเปรี้ยวไม่บูดกินได้เลยนะฮะนะฮะอย่างนี้นะฮะ รสชาติ ใช้ได้หอมหวานนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่า เป็นฮอร์โมนไข่ ที่พวกเราสามารถจะทำรับประทานเองแล้วก็ทานทุกวันตื่นขึ้นมาก็ใส่เลยหนึ่งช้อนชานะครับใส่ช้อนชาเล็กๆบางคนบอกว่าหาช้อนชาไม่ได้ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็ใส่ปาก อย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีช้อนนะถ้ามีช้อนอยู่บ้านก็ เราก็ทานอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มน้ำตาม เราก็ดื่มน้ำตามไปนะดื่มน้ำตามไปสักประมาณ ห้าแก้ว ดื่มน้ำห้าแก้วก็คือค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆตอนเช้าดื่มไปทีละแก้วละแก้วจนกระทั่งครึ่งชั่วโมงได้ห้าแก้ว ก็ร่างกายดีก่อนนอนถ้าสูงอายุก่อนนอนก็เอาอีกสักช้อนหนึ่งแล้วก็ ดื่มน้ำสองแก้วก่อนนอนสองแก้วพอละ ก่อนนอนสามสองชั่วโมงก็ทานเลย สมมุติทานทุ่มหนึ่งพอสามทุ่มก็ไปปัสสาวะแล้วก็เข้านอนเลยก็จะไม่ลุกมาปัสสาวะดึกๆนะฮะนะผู้สูงอายุก็ทานสักสองรอบถ้าคนอายุไม่ถึงหกสิบก็ทานหนึ่งช้อนชา ถ้าคนอ้วนอยากผอมก็ทานก่อนนอน ได้ผลดีคนอ้วนพุงเยอะๆก่อนนอนหนึ่งช้อนแกง แล้วดื่มน้ำสองแก้ว หรือว่าดื่มดื่มตอนทุ่มหนึ่งสามทุ่มนอนก็ไปปัสสาวะซะแล้วมันจะไม่ปัสสาวะดึกๆนะฮะแล้วก็ก่อนนอนอย่างเงี้ย บางคนกินตอนเช้าตื่นมากินเลยก็ลดน้ำหนักได้แต่ต้องกินน้ำเยอะๆกินน้ำห้าแก้วถ้ากินน้ำน้อยบางทีก็ลดน้ำหนักไม่ค่อยได้เพราะนั้นก่อนนอนเนี่ยค่อนข้างชัวร์ ลดพุงได้ดีมากนะฮะแล้วก็จะไม่ป่วยแล้วจะไม่เป็นหวัดทั้งปี แล้วจะทำให้เราเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงด้วย
อย่างโรคแพ้ภูมิตัวเองตอนนี้กินยาอยู่กระสอบนึงเนี่ยไม่เกี่ยวกันนี่เลย
กินได้เลยกินได้เลยกินเสริมกันไปเลยกินกระยาหมอเสริมกันไปเลย
ตอนนี้ในบางสอบ
อ่ากินเสริมกันไปเลยนะอ่าดีมากเลยนะครับวันนี้ต้องอ่าขอบคุณมากนะเดี๋ยว
เด็กเด็กทานได้ไหม
อ่ะ เด็กทานตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยพอคลอดมาแล้วก็หนึ่งหยดใส่น้ำแล้วให้ดื่มเลย แล้วเด็กนักเรียนก็ทานทุกวันเลยวันละครึ่งช้อนชา เด็กจะเรียนเก่งขึ้นถ้าตั้งท้องอยู่ก็ทานเลยจะได้บำรุงครรภ์นะ อ่า ครับมีคำถามอะไรไหมครับ
จะรู้ยังไงว่าบูดหรือเปล่า
บูดก็เน่าเลย ถ้าเปรี้ยวไม่บูดแต่อย่างนี้ไม่บูด นะกลิ่นอย่างนี้ไม่บูดถ้าบูดก็คือเน่าเลย ออกเปรี้ยวๆไม่บูด
เน่าแล้วมันจะมีลักษณะยังไงคะ
คือเหม็นเลยเหม็นชึงเลยแบบบูดเลย
เป็นฟองอะไรเงี้ยเหรอคะ
เออ มันไม่ไม่คือลักษณะบูดเน่าอ่ะถ้าเป็นฟองไม่บูดเป็นฟองปกติ เป็นฟองไม่บูดนะดีมากเลยคำถามที่ดีมากเลย เดี๋ยวเราวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะขอบคุณมากครับ นี่เอาไปแล้วเนี่ย หมอดำก็บอกโอ้มันเยอะอ่ะที่นี่มันเป็นมะเร็งเยอะเป็นเบาหวานมันขาดไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็เลยจะต้องหาทางบอกเขาหายได้แปด คนเป็นมะเร็ง
คุณจำรัส เซ็นนิลนะครับ กับพี่ปทุมเขาเหินผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ เป็น ให้
ได้แปด คนเป็นมะเร็งเต้านมที่ราชบุรีเขาบอกเขาหายไปตั้งแต่
เกิดให้กับอาจารย์ จำหลัดด้วยเลยนะคะ ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า